ไหมเพราะฉะนั้น next นะครับผมเป็นอะไรดี เป็นธนูแล้วกัน Sagittarius นะฮะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่เพิ่งมารู้ว่าหมอปองจะเลือกราศีตามคอมเมนต์แรกนะฮะ อย่าลืมนะฮะวันต่อๆไปเข้ามาก่อนนะฮะ แล้วก็เข้ามาโหวตนะ <laughs> ผลโหวตจะนับมาเฉพาะช่วงที่ผมบอกนะ ไม่ใช่แบบทุกคนเข้ามาแล้วก็พิมพ์ ฉันฉันอยากได้ก่อน ฉันพิมพ์ไปก่อน <laughs> เอาช่วงที่ผมพูดปุ๊บ แล้วราศีไหนขึ้นมาก่อนนะฮะ คนนั้นเป็นคนโชคดีนะครับผม <laughs> Aries is here <laughs> ผมเลือกแซจิไปแล้ว แซชนะฮะ พลังงานอ่าอ่าราศีธนูนะฮะ ราศีธนูไปเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะฮะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ โอเค แซชนะฮะ ขอบคุณทุกเสียงโหวตเนาะ โอเค รอบนี้ไม่ถึงไม่ถึง สองพัน เสียงเนาะ อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ก็ใครไม่ได้โหวตเนี่ย ไปโหวตสู้เขาได้นะ โอเค อ่ะ Page of Pentacles นะฮะ Reliability Five of Pentacles Poetry แล้วก็ Queen of Wands Determination ว้าว โอเค รู้สึกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ powerful Sag นะฮะ Sag Sag ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะ <laughs> ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเค ฟึบ พลังงานของราศีธนูนะฮะ ลัคนาราศีธนู ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์อยู่ในราศีธนูกับเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะครับ โอเค Page of Pentacles Reliability นะครับผม Page of Pentacles Page of Pentacles Reliability เขารู้สึกว่าอะไรรู้ไหม คุณใจถึงพึ่งได้ <laughs> เขาจะมาเกาะคุณหรือเปล่า <laughs> เออใจถึงพึ่งได้นะฮะ นี่เอาไปนี่เทอร์โบพี่เบอร์โทร <laughs> โอเค reliability เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะครับผม เออเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ คุณไปให้เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เขาเอ่อพึ่งพาอาศัยอะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> นะฮะ หรือเขาคุณไปช่วยคุณในเรียกว่าอะไร ในช่วงเวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยากหรือต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า Page of Pentacles Reliability นะครับ ผมรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้นะฮะ อืม โอเค พลังงานของเขานะฮะ The Judgment Nine of Pentacles Queen of Swords อ่าโอเค ผมรู้สึกว่าตัวเขาอะผ่านการถูกตัดสินนะฮะ บางส่วนของ บางส่วนของพวกคุณนะ พลังงานของตัวเขาเนี่ย partner ของคุณเนี่ย counter partner ของคุณเนี่ย เออ เหมือนกับ เขา เขาถูกตัดสินเน่ยเขาถูกเคลมว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ หรือเขารู้จักตัวคุณด้วยคำพูดของใครบางคนนะฮะหรือเขารู้จักตัวคุณมานานแล้วนะฮะ แล้วมีคนที่เหมือนกับ บอกว่าคุณ เป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เขาเขาเขาไม่ได้รู้จักคุณจากน้ำลายแน่นอนฮะคือเหมือนกับ เขารู้สึกว่าความความรู้สึกเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อเขาทดสอบต่างหากเขาทดสอบว่าตัวคุณเน่ะเป็นอย่างที่ someone ใครก็แล้วแต่ที่บอกเขาหรือเปล่าเขาเขาเป็นคนที่เหมือนกับชอบ อทดสอบสมมติฐานว่าเฮ้ยตัวคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะเสร็จแล้ว เขาทดสอบด้วยตัวของเขาเองด้วยพลังงานของ Queen of Swords คนคนนี้ไม่ใช่หูเบานะคนคนคนที่เป็นเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย ไม่ต้องสนใจเลยว่า คนอื่นจะไปพูดคุยแล้วเขารู้จักตัวคุณเนี่ย จากน้ำลายคนอื่นไม่เป็นอย่างนั้นฮะคนคนนี้เนี่ยเขาผ่านการคิดมาแล้ว Queen of Swords นะฮะ คือไอ้น้ำลายเนี่ยนะครับ น้ำลายเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เขารู้สึกสนใจคุณหมายถึงคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยของคนอื่นนะแต่เขาเป็นคนที่ตัดสินใจ เเขารู้สึกยังไงเนี่ยเขาเป็นตัวของตัวเขาเองนะฮะเขาเป็นคนที่เหมือนตัดสินใจด้วยด้วยตัวเองเขาไม่ได้แคร์ว่าใครจะพูดยังไงแต่การที่มีคนพูดอะไรให้เขาฟังเรื่องคุณ มันดึงความสนใจของเขานะครับผม มันดึงความสนใจของเขาและทำให้เขาอยากจะ ทำความรู้จักคุณ Queen of Swords เขารู้สึกว่าเขาอยากจะรู้จักคุณนะฮะ นะแล้วก็เอ่อ Nine of Pentacles เขารู้สึกว่าตัวคุณเอ่อเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เชื่อถือได้นะครับไม่ว่าเขาได้ยินอะไรมาบางส่วนเขาอาจจะได้ยินว่าเฮ้ยคุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขาก็ไปทดสอบเขาก็ไปเช็คดูเฮ้ยจริงเปล่าคนนี้ดีจริงเปล่าตัวคุณอ่ะดีจริงเปล่านะเขาทดสอบด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนคนนี้นะฮะ เขารู้สึกจากก้นบึ้งของตัวเขาเองนะฮะเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะพูดยังไงนะครับผมถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์ว่าโหยคนนี้คนนั้นชอบพูด จริงๆแล้วเขาตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะฮะ partner แบบนี้หายากนะครับผมอันที่หนึ่งถามว่าตัดสินหรืออะไรยังไงนี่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 มันอยู่ตรงนี้ The Judgment อ่า ไม่ว่าใครจะพูดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณเขาเป็นคนพิสูจน์ด้วยด้วยตัวเองแล้วเขาพบว่าเฮ้ ตัวคุณเป็นลักษณะนี้จากจากสิ่งที่เขาพบเจอเอง นะฮะ เขาไม่ได้เชื่อสมมุติว่ามีใครไปบอกเขาว่าเฮ้ยคุณดีอย่างนู้นอย่างนี้เขาไปทดสอบเองแล้วเขาก็จะเห็นว่าอ๋อเออจริงเอออ๋อเออเฮ้ยไม่จริงคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมไม่ว่าจะในแง่ไหนนะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าเขาค่อนข้างรู้จักตัวคุณดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย conversation ของคุณจากนี้เมื่อผมแนะนำนะเป็น conversation หรือว่าเป็นบทสนทนาที่ ตรงไปตรงมาดีที่สุดนะฮะคุณไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรเขาพูดตรงไปตรงมาคุณรู้สึกยังไงคุณชอบเขาคุณไม่ชอบเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ พูดกับเขาตรงๆนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าเขารู้หมดแล้วว่าคุณรู้สึกยังไงนะครับโอเคไหม เพราะฉะนั้นตึ๊ดๆ พลังงานของตัวคุณนะฮะพลังงานของตัวคุณ Five of Pentacles <laughs> เอ๊ะทำไมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผม Five of Pentacles นะผมรู้สึกว่าเอ่อตัวคุณในสถานการณ์เนี้ย เหมือนกับโดนปลอกเปลือก โทษทีปลอก ปลอก ปอกเออปอกเปลือกนะครับคือเหมือนกับเขารู้ตัวคุณบางส่วนเนี่ย <laughs> ดีพอๆกับตัวคุณเลยเพราะว่าเหมือนกับเขา เเขาได้ยินอะไรมาแล้วเขาก็ทดสอบเขาได้ยินอะไรมาเขาต้องทดสอบนะฮะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่เหมือนกับจะเชื่ออะไรง่ายๆนะเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงพอสมควรนะฮะแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปแก้ต่างเวลาถ้าเกิดคุณได้ยินเอ๊ะคนนี้เขาจะพูดอะไรไม่ดีเนี่ยไม่ไม่นะคือเขาเป็นคนมีวุฒิภาวะพอที่จะแยกแยะว่าอะไรจริงไม่จริงแล้วเขาก็ทดสอบด้วยนะครับผม Five of Pentacles นะฮะผมรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนกับ naked poetry ในตัวนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนกับคุณขาด ความมั่นใจอะไรสักอย่างเหมือนกับเวลาคุณเผชิญเผชิญกับตัวเขาอยู่ในสถานการณ์เนี่ย คุณรู้สึกว่าอาจจะต่อกับเขาไม่ติดหรือเขาเหมือนกับเขาเขาพูดออกมาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับ คุณ คุณเขารู้รู้จักคุณหมดเลยอะเพราะฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่า I feel naked คือแบบเหมือนโป๊เหมือนเปลือยเหมือนกับเฮ้ยทำไมเขารู้จักฉันทุกๆอย่างทุกๆแง่นะฮะ โอเค Five of Pentacles นะครับผม Ten of Wands Queen of Queen of Cups แล้วก็ uh, Four of Swords อือฮึ สิ่งที่ผมเห็นแน่ๆนะฮะในจิตวิญญาณของคุณในพลังงานใน intuition ของคุณหรือว่าสิ่งที่อยู่ใน จิตใต้สำนึกนะครับผมตัว unconscious subconscious collective subconscious เนี่ย Queen of Cups คุณต้องการเขานะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะ คุณต้องการเขานะ Queen of Cups ผมรู้สึกว่าคุณต้องการเขานะฮะถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากผมไม่แน่ใจว่าที่ยากลำบากเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะตัวเขารู้จักคุณมาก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 ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าคนคนนี้เนี่ย อาจจะเป็น ไม่ soulmate ก็ twin flame ของคุณน่ะ Ten of Wands คือเขารู้ดีทุกๆอย่างคุณก็เลยรู้สึกว่าแล้วฉันต้องทำอะไร ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยในสถานการณ์นี้ฉันแค่แบบ อ่า คือเข้าไปเข้าไปเขาเรียกอะไรไปพูดคุยเฉยๆเขาก็รู้จักทุกอย่างแล้วฉันไม่ต้องเอ่อแนะนำตัวฉันไม่ต้องทำอะไรเลยนะเป็นตัวของตัวคุณให้มากที่สุดนะครับผม แล้วก็ Queen of Cups to Four of Swords ผมรู้สึกว่าการที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่า เอ ด้านหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขารู้จักฉันหมดเลยอีกด้านหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าอ๋อสบายใจเพราะว่าคุณสามารถแสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่นะฮะไม่ต้องแบบ เข้าช่วงโปรโมชั่นนะก็คือเป็นตัวของตัวเองนะฮะคุณอาจจะเอ่อเป็นคืออะไรก็แล้วแต่นะคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาช่วงโปรโมชั่นสามเดือนแรกแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากในความสัมพันธ์นี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะยาวมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองสิ่งที่คุณเนี่ย you get what you see คือคุณได้ในสิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้แหละนะครับผมคราวนี้จะดีหรือไม่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูพลังงานกันหมอคะ หมอคะ พี่เขาเลอใส่หนูด้วย <laughs> เป็นตัวของตัวเองไงเนาะ <laughs> เป็นตัวของตัวเองแล้วอ่ะอืม ก็ดีนะผมว่า fair fair frank frank นะแล้วก็ด้วยพลังงาน ถ้าตัวคุณเป็น Sag เนี่ยคุณไม่ต้องการพิธีรีตองคุณไม่ต้องการอะไรที่มันปรุงแต่งมากจนเกินไปด้วยความเป็นธนูของคุณนะคุณต้องการว่าโอเคไปแม่ไปไปป่ะไปป่ะอ่ะงั้นไปแล้วก็ไปกันเลยนะร่วมเดินทางไปคุณต้องการ companion เพราะว่าพลังงานของ Sag เนี่ยเหมือนกับลูกธนูนะครับผมลูกธนูเนี่ย คุณคิดดูฟังดีๆนะลูกธนูมันจะต้องมีเป้าหมายถ้าเกิดคนคนนี้เขาเป็นเป้าหมายให้คุณนะ คุณก็คือก็พุ่งไปถ้าเกิดคุณเป็นลูกธนูนะแต่ว่าคุณไม่มีไม่มีเป้าหมายคุณไปมันก็ไม่มีจุดหมายมันไม่มีประโยชน์มันไม่มี purpose มันไม่มีจุดประสงค์มันไม่มี meaning มันไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้ง่ายที่สุดเลยคือเขาเป็นเป้าให้คุณแล้วคุณก็แค่ แค่ตามอ่ะเออแล้วเวลาคุณเห็นเป้าอ่ะเป้าเนี้ยเป็นเป้านิ่ง <laughs> หมอคะ เขาเป็นเป้านิ่งของหนูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูขย้ำเขาเลย <laughs> คือเขาเป็นเป้าหมายของคุณที่ชัดเจนอ่ะเหมือนกับคุณเห็น ใส่ goggle ใช้ vision เห็นชัดเจนอ่ะเป้าอ่ะมันชัดเจนดีอ่ะเออคนเนี้ยนะฮะสำหรับคุณมันเหมือนกับเป้าที่อยู่นิ่งๆเป็นเป้านิ่งอีกแล้ว คือเหมือนกับเออลูกธนูมันพุ่งเข้าไปได้ผมรู้สึกว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างง่ายแล้วก็มัน ไม่ต้องใช้ พลังอะไรสักเท่าไหร่นะเออโอเคปะ ดีนะสำหรับตัวคุณที่เป็นธนูแล้วต้องการ companion เพราะลูกธนูเนี่ยมันพุ่งไปนะครับผมอ่าแล้วมันจะต้องมีเป้าหมายโอเค คราวนี้พลังงานในอนาคตอันใกล้คุณได้ Queen of Wands อู้เป็นความสัมพันธ์ที่บอนกันค่อนข้างแน่นหนานะฮะ determination ผมคิดว่าคุณเซตเป้าหมายร่วมกันนะฮะได้เนาะ เขาเป็นคนง่ายๆนะเขาเป็นคนที่แบบ โอเค โอเคนะไปเลยนะซ้ายซ้ายโอเคไปตรงนี้แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นที่เหลือก็ไปช่วยกันให้ประสบความสำเร็จไปจนถึง ถึงเส้นชัยอ่ะ อีกอีกอันนึงที่ที่เขาจะเป็นเนี่ยเมื่อคุณสองคนอยู่ด้วยกัน Nine of Swords Nine of Cups โอ้เป็นประโยชน์มากๆนะฮะจะทำให้เกิดความก้าวหน้านะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนคุณเป็นตัวของคุณคุณไม่เฟกเขาเป็นตัวของเขาเขาไม่เฟกความสัมพันธ์นี้เป็นเรียลสุดๆนะฮะรับได้ก็ไปรับไม่ได้ก็แยกนะครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วความก้าวหน้าจะเป็นไปมากหมอคะอะไรนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็แยกอ้าวคือคือคุณคิดว่ามันจะมีประโยชน์ไหมถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแต่มันแย่ แล้วเมื่อไหร่คุณจะตัดสินใจก้าวออกได้อะ เออเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ดีมันก็ชัดเจนไปเลยมันก็เห็นโอ้เราเข้ากันไม่ได้นะตรงนี้แล้วก็ตัดจบปุ๊บปั๊บเสร็จ หรือว่าถ้ามันดีก็เราจะมัวเสียเวลาทำไมนะฮะก็ก็ก็คือ just just go นะ Nine of Swords นะฮะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะตีหัวแล้วลากเข้าถ้ำเลยถูกต้องนะครับเอ่อ nine of cups เนี่ยอันนี้คือ the benefits that I'm talking about นะฮะนี่คือข้อดีนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ especially นะฮะคือเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นอกมั่นใจนะครับผมความความคือไม่ต้องมาสงสัยไม่ต้องมาลังเลมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยถ้าคือดีเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยก็เลือกเลย ถ้าไม่ดีก็ก็ตัดให้จบเรียบร้อยเลย แล้วก็พลังงานอีกอันสุดท้ายเนี่ยคือ The Emperor นะครับผมคือหมายถึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ไม่จำเป็นต้องลังเลนะฮะ just go just do it นะฮะเออเอ๊ะเหมือน just do it ก็คือ Nike นะฮะ Nike เป็นสปอนเซอร์ของเราตรงนี้ก็ได้นะครับผม เราจะหาโลโก้ Nike ทำทำมือไง นี่อย่างเงี้ยเหมือน Nike ไหม <laughs> หมอคะมันเหมือน <laughs> โอเค เออ Nike ตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย The Emperor นะฮะ คือสิ่งที่จะผลักดันในสถานการณ์ สมกับเป็นตัวคุณ สมกับเป็นพลังงานที่เข้ากับราศีธนูนะครับผม อ่ะ